ถ้าให้อ่านใจท่านนายกนะครับ ครั้งนี้ถึงขั้นต้องใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินสิ่งที่ต้องการจากพ.ร.ก.ฉุกเฉินจริงๆก็คือ 1. อำนาจ ประกาศเคอร์ฟิว 2. อำนาจในการที่จะห้ามคนเดินทางเข้าออกพื้นที่ไหนก็แล้วแต่และ 3. การที่จะ ให้ทหารสามารถออกมาปฏิบัติการ เสมือนพนักงานเจ้าที่ปกติได้ต้องการ3ประการนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับผมคิดว่าอำนาจในเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยมีอยู่แล้วในประกาศนะครับแต่ว่า
มีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องประกาศพ.ร.ก.ฉุกเฉินก็เอาทหารออกได้นะ
ทหารตำรวจนะครับอาสาสมัครแล้วก็ภาคพลเรือนก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนายกแต่งตั้ง
ห้าห้า
นะครับแต่ว่าที่สำคัญ3ประการนะครับก็คือประการแรกอำนาจนี้คงจะต้องใช้ในการควบคุมการ
ห้า
เคลื่อนที่ของประชาชนนะครับในหลายรูป
ครับ
ค่ะ
แบบนะครับอันนั้นคืออำนาจแรกนะครับ
การเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
อำนาจที่2ก็คือการสื่อสารที่จะให้ประชาชนเข้าใจคำสั่งต่างๆซึ่งอาจจะทยอยออกมาและมีการปรับเปลี่ยนเป็นระยะระยะนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คืออำนาจที่รวบยอดทางด้านการสื่อสาร
ครับ
แล้วก็อันที่3ก็ใช่ครับเป็นอำนาจทางด้านการปฏิบัติการโดยเฉพาะการปฏิบัติการ
ครับ
ที่จะเน้นไปเรื่องการเยียวยาการผลิตเวชภัณฑ์นะครับเรื่องของการดำรงสังคมอย่างปกติเพราะว่าจะมีคนจำนวนต้องทำงานนะครับและอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นอย่างเช่น
ครับ
บุคลากรทางด้านแพทย์พยาบาลนะครับ
ครับ
บุคลากรที่ดูแลด้านการสื่อสารคมนาคมพลังงานครับก็เป็น 3ส่วนที่
ครับ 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 ครับ
อำนาจนี้จะขับเคลื่อนไปครับ
ครับซึ่งอำนาจตามกฎหมายปกติไม่ว่าฉบับไหนไม่ว่าของกระทรวงไหนก็ครอบคลุมไปไม่ถึงใช่ไหมครับอาจารย์
ถึงแต่ว่าบางกรณีก็อาจจะ เป็นที่เป็นข่าวขัดแย้งกันบ้างนะครับ บางกรณีก็อาจจะสั่งการได้ช้านะครับ
โอ
บางกรณีก็ควบคุ้มไม่ถึงครับ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็เป็นไป
ที่จริงกฎหมายปกติมันก็พอจะประทับประทางกันไปได้นั่นแหละแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องการคอมมานด์มีปัญหาเรื่องการกุมสภาพงาน แต่ละหน่วยงานบางครั้งก็ขัดแย้งกันบ้าง บางหน่วยงานก็มีความล่าช้าในระบบของเขาดังนั้นไม่ได้ละสถานการณ์มันพิเศษจริงๆดังนั้นนายกต้อง action ต้องล้วงลูกได้ลึกๆเลยประมาณนั้นถูกต้องไหมอาจารย์
ครับก็เป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้นะครับท่านรัฐมนตรีรับผิดชอบโดยตรงสายบังคับบัญชาสั้นลงนะครับแล้วก็สามารถผลักดันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปโดยเร็วนะครับเมื่อลุล่วงไปแล้วก็จะต้องยกเลิกการใช้พรก.ครับ
ครับถ้าเช่นนั้นนะถ้าเช่นนั้นถามแบบจิ๊กโก๋เลยถามโดยอาศัยตรรกะที่คิดแบบเร็วๆถ้าเช่นนั้นแสดงว่ากลไกรัฐ กระทรวงทบวงกรมกลไกครม.ในสาที่เห็นเป็นปกติ มันมีความพิกลพิการมันมีความง่อยเปลี้ยเสียขาในตัวมันเองในระดับหนึ่งไม่ไหวจะเคลียร์และเอากันไม่อยู่มันฉุกเฉินจริงๆต้องเอากฎหมายพิเศษมาใช้และต้องมีอำนาจล้วงลึกไปได้เลยยิงตรงไปได้เลยถูกต้องไหมฮะอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหม
เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ในญี่ปุ่นในสหรัฐนะครับในเพื่อนบ้านเราก็เหมือนกันนะครับ
อืม โอเคโอเคเข้าใจ
พื้นฐานการทำงานปกติก็อาจจะไม่ได้ให้อำนาจเข้มข้นครับแต่ว่า
ครับ ครับครับ
ในยามฉุกเฉินก็จะมีอำนาจที่เข้มข้นขึ้นไม่ได้ถือว่าพิกลพิการครับแต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไประบบที่เราออกแบบไว้ในทุกประเทศก็จะเป็นการออกแบบในสถานการณ์ปกตินะครับ
ครับ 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 ครับครับไม่ใช่เพราะบางกลไกบางกระทรวงด้อยประสิทธิภาพไม่ใช่เพราะบางกลไกบางกระทรวงขัดแย้งกันเองอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เพราะบางกลไกบางกระทรวงล่าช้าแต่เป็นสถานการณ์พิเศษจึงต้องรวมศูนย์อำนาจรวมศูนย์การจัดการโอเคตรงนี้เข้าใจได้อาจารย์โอเค แต่ คราวนี้ เรื่องของเคอร์ฟิวนี่อาจารย์คิดว่าเขาจะประกาศช้าไหมครับเที่ยวนี้
ครับท่านรัฐมนตรี ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการประเมิน ที่ผ่านมาหลายวันก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าการห้ามให้อยู่ในนะครับเคหสถานโดยเฉพาะยามวิกาลเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยยังไม่ได้ผลเพราะไม่มีอำนาจบังคับจริงนะครับ
ครับ
อันนี้อาจจะต้องดูเป็นพื้นที่ไปพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ในบางพื้นที่ที่มีการ พบปะกัน
ครับ
รื่นเริงสังสรรค์กันนะครับที่เป็นข่าวไปแล้วพื้นที่เหล่านั้นก็อาจจะต้องมีการควบคุมเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็คงต้องดูความเหมาะสมแต่ว่าผมคิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นครับ
ครับครับพรุ่งนี้ก็คงจะมีความชัดเจนพรุ่งนี้เป็นวันที่26
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ อันนี้หมายความว่าที่ผ่านมาอย่างเช่นกรณีแต่ละจังหวัดสั่งการหยุดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมันสั่งไม่ได้จริงๆมันไม่ฟังก์ชันใช่ไหมคะนี่คือปัญหาหนึ่งหรือเปล่าถึงต้องใช้อำนาจพิเศษตรงนี้สั่งให้มันครอบคลุมทั่วประเทศไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ครับสั่งให้มันเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ใช่ครับคุณอมรรัตน์ครับเพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยเขาไม่มีอำนาจในการบังคับในลักษณะ
อ๋อให้เหมาะแต่ละพื้นที่
ครับ
นี้นะครับแล้วก็ความรับผิดชอบก็จะตกอยู่กับ
อ๋อ
ผู้สั่งการก็คือผู้ว่าแต่ว่าในกรณีพรกนี้นะครับความรับผิดชอบจะอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พรกนี้ก็ให้อำนาจแล้วก็มีการปกป้องผู้สั่งถ้าหากว่าทำการโดย สุจริตนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง
อ๋อ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องจะ ได้ ถูกดำเนินการด้วยกฎหมายปกตินะครับก็หมายความว่าท่านรัฐมนตรีสามารถสั่งการแล้วก็มันไม่ถูกฟ้องร้องได้ครับ
อ๋อ ครับครับอาจารย์ฮะย้อนกลับไปที่โครงสร้างของสชนิดหนึ่งนะครับ บนสุดก็จะเป็นผอสชก็คือท่านนายกล่ะ
อืม
ถัดลงมาก็จะเป็นคณะกรรมการสชหรือเปล่าอาจารย์
ครับจริงๆในมาตรา 6 ก็คือท่านรัฐมนตรีอาจจะมอบหมายใครเป็นประธานกรรมการก็ได้นะครับบางครั้งก็มอบหมายรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอันนั้นเป็นคณะกรรมการตามกฎหมายนะครับ
อ๋อครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นผอสชก็คือนายกล่ะ
ค่ะ หัวโต๊ะใช่ไหมคะใหญ่สุด
ใช่ครับ
ถัดลงมาก็จะมีคณะกรรมการสอชซึ่งประธานกรรมการสอชจะเป็นท่านนายกเองหรือรองนายก ที่ได้รับมอบหมายก็ได้ถูกไหมฮะ
มอบหมายใคร
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้คณะกรรมการสอชมีการกำหนดส่วนผสมไหมครับว่าจะต้องประกอบด้วยใครจากไหนอะไรประมาณนั้น
ครับ ตามกฎหมายก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมไป เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับสถานการณ์นี้ก็คงจะต้องทำโครงสร้างรองรับ ลงมาจากคณะกรรมการ ชุดที่ทำตามมาตรา 6 นะครับซึ่
ครับ ครับ
งก็เป็นข่าวไปแต่ว่าความชัดเจนก็คงจะ พรุ่งนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
แน่นอนนะครับทางด้านสาธารณสุขก็จำเป็นทางด้าน
ครับ ครับ ครับ
การผลิต
ครับ
นะครับทางด้านการเยียวยา
ครับ
นะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็เราก็จะเห็นการทำงานที่ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนครับ
ครับ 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 โอเคภายใต้กรรมการสช.ก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการประกอบด้วย8ศูนย์ด้วยกันแต่ละศูนย์ปฏิบัติการหัวหน้าศูนย์ก็จะเป็นระดับปลัดกระทรวงอันนั้นก็ว่ากันไปย้อนกลับไปที่ตัวคณะกรรมการสช.จะประกอบด้วยรัฐมนตรีทุกกระทรวงหรือเปล่าครับหรืออย่างไรครับ
คณะกรรมการ
ไม่ครับ
หรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยครับตามมาตรา
ไม่จำเป็นนะ
6 ก็มีรัฐมนตรีเฉพาะกระทรวงที่กำหนดไว้แล้วในกฎหมายนะครับ
อ๋อไม่ได้มีรัฐมนตรีทุกคนจะมีแค่บางรัฐมนตรีเท่านั้นที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะ
ใช่ครับมีรัฐมนตรีอยู่ประมาณ 3-4 ท่านเท่านั้นเองเพื่อให้โครงสร้างกระชับนะครับ
อ๋อจะมีแค่
กระทรวง
อ๋อ
30 รัฐมนตรีที่เข้าไปเป็นกรรมการสช.โดยตำแหน่งนะครับ
มหาดไทย ใช่ครับ
อย่างเช่น
กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยครับกระทรวงยุติธรรม
มหาดไทย ยุติธรรม3แล้วก็ใครฮะกลาโหมมหาดไทยยุติธรรม
รัฐมนตรีมีเท่านี้ครับ
อ๋อมันมีเท่านี้จะตั้งรัฐมนตรีคนอื่นร่วมเป็นกรรมการก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ตามมาตรา 6 ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้นะ อ๋อครับครับเท่ากับระดับรัฐมนตรีถูกตัดออกจากสายคอมมานด์ตรงนี้เลยนะฮะอาจารย์
ครับแต่ในทางปฏิบัติก็สามารถทำอย่างที่คุณดนัยพูดนะครับก็คือมีการตั้งศูนย์มีการเชิญรัฐมนตรีเข้ามาร่วมประชุมได้ครับแต่ว่า
อ๋อครับครับ
อำนาจในการตัดสินใจก็อยู่ที่รัฐมนตรีตามกฎหมาย
ครับ ครับ โอเค
ต้องรับผิดชอบ
โอเค
6 ตามมาตรา
โอเค
6 เท่านี้ครับ
โอเคเอาละครับต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ไปร่วมร่างยกร่างโครงสร้างกับเขาด้วยหรือเปล่าอาจารย์เที่ยวนี้
ไม่ได้ครับผมทำงานทางด้านวิชาการแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองครับ
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ ครับ
อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะคะประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงนะคะของท่านนายกรัฐมนตรี
ฟังอีกทีนะ
อ่ะ
บนสุดก็คือผอ.สช.ก็คือท่านนายก
ท่านนายกเขาบอกท่านนายกจะนั่งเองตามข่าวนะตามข่าว
ผอ. สช.ตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
ถัดลงมาก็จะเป็นคณะกรรมการสช.
ค่ะ
หัวโต๊ะของกรรมการสช.นั้นจะเป็นนายกหรือรองนายกที่ได้รับมอบหมายก็ได้
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ได้ข่าวว่าท่านนายกจะนั่งเอง
จะนั่งเป็นผอ.เอง
ส่วนผสมของกรรมการสช.ไฟบังคับตามกฎหมายระบุให้มีรัฐมนตรีได้แค่
3-4 คน
3-4 กระทรวง3 กระทรวงมั้ง
ใช่ กลาโหมมหาดไทยยุติธรรม
3รัฐมนตรี3กระทรวงเท่านั้นที่จะได้เป็นกรรมการสช.นอกนั้นไม่ได้
ที่เหลือล่ะคะก็จะมีทหาร
จะตั้งเข้ามาร่วมเป็นกรรมการก็ไม่ได้เพราะกฎหมายเขาล็อกไว้แค่3กระทรวง3 รัฐมนตรี
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถัดลงมาก็จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการประกอบด้วย8ศูนย์ปฏิบัติการ
อืม
ระดับหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการในเบื้องต้นนะ
ปลัด
เขาจะเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายหรือไม่เราไม่ทราบ
อืม
แต่ข้อมูลที่ยืนยันกระทั่งถึงเมื่อคืนดึกๆนะครับ
ปลัดค่ะ
เขาจะเอาปลัดหัวหน้าศูนย์
ใช่เขาบอกตามสั่งการก็ต้องเป็นท่านปลัดมอบหมายท่านปลัด
คำถามก็คือนายกลงมาที่กรรมการสช.
อืม
ลงมาที่
ที่ 080
80
แล้ว80มีระดับหัวหน้าก็คือระดับปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องที่เขาจะมอบหมายว่าใครจะเป็นลีดแต่ละด้าน
ผมจึงเข้าใจแล้วว่า
ทำไม
ทำไมครม.หลายคนหัวฟัดหัวเหวี่ยง
ถูกยึดอำนาจนี่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะได้ยินมาเบา
แต่จริงๆนะ เที่ยวนี้ ถ้าตัดประเด็นเรื่องตรรกะในการใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินที่เราค่อนข้างจะงงๆนิดหนึ่งถ้ามันฉุกเฉินทำไมต้องรอตั้ง2 วัน
ๆค่ะ
และทำไมต้องใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินกับ ประเด็นทางด้านของสุขอนามัยสุขภาพคุณภาพชีวิตเรื่องโรคระบาด
อืม
ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็น การใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินกับเรื่องไฟใต้กับเรื่องม็อบ
เหตุการณ์ชุมนุม
อะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นนี่เป็นครั้งแรกนะเท่านั้นเอง
ทางการเมืองอืม ค่ะ อืม
แต่ก็พอเข้าใจได้นะ เราได้เห็นความอ่อนแอของบางกระทรวง
ค่ะ
พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมอย่าให้ผมระบุเลยรู้นี่กระทรวงไหนคุณผู้ชมก็รู้นี่กระทรวงไหน
เออ เออ ใช่ค่ะชาวบ้านรู้หมดค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อพูดถึงการจัดการ กับโรคระบาดมันมีหลายด้านที่ต้องจัดการ
ใช่ค่ะ
บางด้านของบางกระทรวงมันเห็นถึงความอ่อนแอของกระทรวง
มันมีปัญหาทะลุทะลวงไปหมดเลยนั่นแหละ
บางด้านบางกระทรวงเราก็ได้เห็นความสับสนอลหม่านหมายความว่าย้อนแย้งกันบ้าง
เออตกลงจะเอายังไงเนี่ย
เกยกันบ้าง อะไรประมาณนี้
<laughs> ประชาชนก็งงๆ
ดังนั้นรวมคอมมานด์เลย รวมกันสั่งการเลย
single command คือสั่งการหนึ่งเดียวนะคะของสชนี่ single command จะอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผอ.สช
เราพยายามจะทำความก็จะพยายามที่จะวิ่งตามให้ทันท่านนายกว่าคิดอะไรอยู่นะ
ค่ะพรุ่งนี้แหละค่ะ
โอเค
อดใจรอนะรายละเอียดไส้ในต่างๆเดี๋ยวจะออกมาค่ะวันที่26ค่ะ
อ่ะ